วิธีมัดข้าวแบบอีสานโบราณ วิธีมัดข้าวแบบอีสานโบราณพี่น้อง มัดด้วย ฟาง นะครับ ฟาง นี่ เอาไม่ใกล้ หมุนหมุน หมุนเรียกว่าฝันเพื่อที่ไม่ให้มันฟางมันขาดเวลาเราดึง นะครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจะหนีบไว้อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็มือเนี่ยนิ้วเนี่ยเราจะเกี่ยวขึ้นมาอย่างเงี้ย ใส่ชานว่าส่วนนะ <laughs> ส่วนขึ้นมาปึ๊บ เรายกขึ้นมาได้เลยไม่มีหลุดแล้วตบ หัวฟางเนี่ยหัวฟางเนี่ยให้มันเท่ากันนะครับเนี่ยมือเนี้ยมือซ้ายเรากดนี้ มือขวาเราดึงเข่าเรามาตรงนี้ เราดึงเราจะเอาแน่นขนาดไหนก็ได้ แล้วก็มาวางไว้บนเข่าซ้าย หมุน หมุนแล้วก็ เหน็บเพื่อไม่ให้มันหลุดนะเราก็จะได้เป็นมัดข้าวอย่างเงี้ย นะครับ
สูตรโบราณใช่ไหมครับนี่
สูตรโบราณอีสานโบราณ แล้วก็วางไว้ให้มันสั้นๆหน่อยเพื่อที่จะ น้ำหมอกมันลงตรงนี้ให้มันแห้ง ทีนี้ไม่ต้องพูดมาถ่ายเข้ามา มาตรงนี้ เดี๋ยวจะช้าๆให้ดูอีกรอบ หมุน หมุนนะครับ ฟางมันจะได้ไม่ขาด ยกขึ้น ตบให้มันเอียงไปทางโน้นนิดหนึ่งเวลาเราเข่าเรากดตรงนี้ มันจะตรงดิ้งเลย นี่แบบ
สูตรโบราณ
การมัดข้าวแบบอีสานโบราณนะครับ เฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งนะครับบางคนเฮ็ดบ่เป็นได้นี่ โอเค
โอเคครับ
อ๋อ ปิดดิ